ถ้าสองคนไปทางไหนก็ ถ้าไปทางเศรษฐารอดก็รอดถ้าไปทางเศรษฐาไม่รอดก็คือไม่รอดเพราะมันจะเป็น 5-4 พอไปศาลรัฐธรรมนูญมันเกิดมีมิติอื่นมิตินะรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์การเมือง
เวลาเราจะเอารัฐศาสตร์มันก็เอานิติศาสตร์มาผสมในการวินิจฉัยดูแล้วมันดูมีพลังมีน้ำหนัก
อาจารย์
สวัสดีครับ
นี่ยังไม่ได้ใกล้วันหวยออกนะเดี๋ยว63บ้างเดี๋ยว72บ้างแล้วไม่รู้ข้างไหนอาจารย์มีสักเลขไหมครับ
แต่ผมว่ายังไงก็รอด แต่จะเลขไหนก็รอด
จะเลขเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร
คือผมไม่รู้ว่าจะเป็น54หรือจะเป็น90หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
แต่ในทางรอด
แต่ผมมองดูว่าเป็นทางรอดนะฮะถ้าแทงหวยก็แทงถูก แต่จะได้เต็มหรือเปล่านั้นเป็นอีกเรื่อง
ตรงหรือเปล่าใช่ไหมอาจารย์แต่ว่าถ้าย้อนไปดูมติรับคำร้องเนี่ยมัน6-3แล้วก็ไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่5-4ถ้ากลุ่มคนที่ไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจคือหมายถึงว่าการรับคำร้องกับกลุ่มที่สั่งเนี่ยอาจจะสันนิษฐานว่าเอ๊ะมองเห็นว่าท่านนายกเสี่ยงที่จะมีความผิดหรือเปล่าฉะนั้นถ้าอีกนิดเดียวบางเสียงพลิกมาเนี่ยมันก็มีโอกาสไม่รอดเหมือนกันนะอาจารย์ถ้าดูจากการรับคำร้อง
ก็ถ้าเราอนุมานอย่างนั้นก็พอไปได้
ครับ
แต่สมัยพลเอกประยุทธ์ ก็มีตัวเลขรับคำร้องแล้วก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ถึงเวลาก็ยกคำร้องเพราะนั้นเอาเกณฑ์ตรงนี้มาเป็นมาตรฐานนักบางทีอาจจะไม่ได้
รับคำร้องเหมือนกัน
แต่ก็พอจะเดาใจกันได้บ้างนะครับ
นั้นไม่ใช่คำตอบเสมอไปว่ารับคำร้องแล้วผลมันจะออกมาเป็นลบกับท่านนายกนะ
ครับ
เดี๋ยวแมวมีตัวเลขไหมตอนนี้
ตัวเลขนะตอนนี้ที่คุยกันเนี่ยนะคือรอดกับไม่รอดเท่ากัน
โอ้
50-50 มันมีเหตุผลการอธิบายความมาคือดูจากที่มาที่ไปทางที่ว่าจอร์จว่าเนี่ย
ครับ
รับเรื่อง6-3ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
5-4
5-4 แล้วมันมีการไปศึกษาสมการตัวเลขเนี้ยเชิงลึกปรากฏว่าเอ้ย มันมี3คน ที่เป็นทางบวกกับท่านเศรษฐา แล้ว3คน มันเป็นลบกับท่านเศรษฐา
ที่ยืนพื้นเลย
แต่สิ่ง ที่น่ากังวลคือที่เป็นลบกับท่านเศรษฐา3คนเนี่ยมาจากสายตุลาการ ฉะนั้นก็ไปเหลืออีก3คนเพราะ9คนใน3เนี่ยปรากฏว่าก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็มีข้อมูลทางการข่าวก็บอกว่า3คนเนี่ย ถ้า2คนไปทางไหนก็ ถ้าไปทางเศรษฐารอดก็รอดถ้าไปทางเศรษฐาไม่รอดก็คือไม่รอดเพราะมันจะเป็น 5-4 ใช่ไหม ตอนเนี้ยไอ้2ใน3นั่นแหละ ก็ลึกลงไป คนหนึ่งค่อนข้างดูจากประวัติมาเนี่ยค่อนข้างตรงเพงอ่ะมาพูดง่ายๆไม่ค่อยอ่อนตัวนะครับส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยยังอ่อนตัวส่วนคนที่3เนี่ยจริงๆเนี่ยไปในเชิงลบของ พรรคแกนนำรัฐบาลเวลามีคดีเรื่องเกี่ยวกับแกนนำรัฐบาลพรรคแกนนำเนี่ยเสร็จทุกที แต่คนเนี้ยปรากฏว่าก็มีข่าวลือข่าวเล่าอ้างว่าเอ้ย มีเกิดมีข้อบกพร่องอะไรไม่รู้ที่จะมีการแบล็กเมย์ ซึ่งไม่รู้ใครจะแบล็กเมย์ใครนะไอ้ฝ่ายที่จะเอาเศรษฐาหรือไม่เอานะตรงเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่าตัวแปรเนี่ยอยู่ที่3คนนี้
ในตุลาการ9คนเสือแมวแบ่งเป็น3กลุ่ม
ใช่
กลุ่ม3กับ
ใช่ครับ
3 กลุ่มหนึ่งรอดกลุ่มหนึ่งไม่รอด
ครับ ครับ
ฉะนั้นตัวแปรจะอยู่ที่3ตรงกลางเนี้ย
ใช่ครับ
และถ้า3ตรงกลางนี้2ใน3ไปทางใดทางหนึ่ง
ครับ
ก็จะไปกันครบ
ใช่ครับ
ฉะนั้นตัวเลขถ้าอย่างนั้นนะถ้าผมมองแบบนี้ก็6 3 อยู่ที่ว่าจะ
อะไรทำนองนี้ ใช่ใช่จะไปทางไหนใช่ใช่
ข้างไหน อันนี้เท่าที่สอบทาน
ประมาณ 5-4ไม่ใช่ 6-3เป็น5-4ไอ้3น่ะนะสมมติถ้ามันไปแค่2เนี่ยนะไปอยู่ทางไหนปั๊บก็ผลก็เป็นอย่างนั้นถ้าไปอยู่ทางเป็นลบกับท่านเศรษฐาก็เป็น5คนจริงไหมถ้ามาทางบวกก็เป็น5เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทีนี้ถ้าไปศึกษาดูประวัติภูมิหลังก็อาจจะมีบางท่านที่ให้ความเห็นเป็นลบกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด
ครับ
แต่ว่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือไม่
นั่นแหละครับ
นะแต่ไม่ขอบอกแล้วกันว่าเป็นใคร
ไม่ขอบอกว่าเป็นใคร
เอาเป็นว่าเป็นการข่าวที่เสือแมว
แต่มันมีการข่าวมีข้อเท็จจริง
รับทราบมา
แล้วก็วิเคราะห์ตามฐานข้อมูลเนี้ย แล้วขนาดจริงๆเนี่ย AI ยังตอบไม่ได้เลย เพราะว่ามันต้องไปอยู่วันรุ่งขึ้นจริงๆมันมีเหตุมีผลที่เดี๋ยวก็ต้องค่อยพูดคุยกันไป
ทำไมมันถึงไปวันรุ่งขึ้นในเมื่อมันเป็นข้อกฎหมาย
ในข้อกฎหมายอันเนี้ยเราต้องรอเพราะอะไรป่ะเพราะในนัยยะของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยความเชื่อของสังคมเนี่ยบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาลยุติธรรม
ไปรออะไรกันวันรุ่งขึ้น
เมื่อไม่ใช่ศาลยุติธรรมน้ำหนัก ถ้าเป็นศาลยุติธรรมมันก็เรื่องข้อเท็จจริงข้อกฎหมายไม่ได้ซับซ้อน แต่พอเป็นศาลรัฐธรรมนูญมันเกิดมีมิติอื่นไง กฎหมาย นิตินะรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์การเมืองมีมันทุกมิติเลย ฉะนั้นตรงเนี้ย ก็น้ำหนักและที่สำคัญนะพอชี้ปั๊บเนี่ยมันผูกพันทุกองค์กรด้วยแต่ตรงนั้นแหละเพราะเขาถือว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็จำเป็นต้องมีทุกมิติเพราะบางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องความมั่นคงเหมือนกันนะของประเทศชาติ
มันอยู่ที่สถานการณ์อยู่ที่จังหวะ
อยู่ที่สถานการณ์ใช่ครับ
ถ้าเน้นเรื่องนิติศาสตร์อย่างเดียวนี่อาจจะวินิจฉัยได้ตั้งนานแล้วไม่ต้องรอ
จริงๆเนี่ยไม่สลับซับซ้อนเลยกับข้อเท็จจริงใช่ครับ
มาถึงวันนี้ อาจารย์ที่บอกว่ารอดเนี่ยอาจารย์ให้น้ำหนักเรื่องกฎหมายหรือประเด็นทางการเมือง
ทางการเมืองผมก็ให้ด้วย แต่ในเรื่องนี้ให้มิติทางกฎหมาย มากๆนะฮะ ในทางการเมืองนี่ผมยังมองไม่เห็นเหตุผลอะไรว่าจะเอาคุณเศรษฐาออกไปเพราะเหตุอะไรในสถานการณ์นี้ แล้วเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยถ้าจะเอามิติทางการเมืองเนี่ย เวลาอำนาจทางการเมืองเปลี่ยน บางทีผมก็มองดูเหมือนกันว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ก็เปลี่ยนได้เหรอ
อันนั้นไม่ต้องพูดต่อก็ได้แต่ผมสังเกตดูนะ
สังเกต
แล้วก็ผมอยู่กับอำนาจเหล่านี้มาเนี่ยเคยเห็น แล้วพอรู้พอเข้าใจได้ วันนั้นคนนั้นมีอำนาจ บางทีพลังขับเคลื่อนในการที่จะวินิจฉัยนั้น อาจจะไปอีกอย่าง นะครับคือเรื่องแบบนี้มันไปได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเหมือนกรณีที่ยุบก้าวไกลเนี่ยผมเองเนี่ยบอกตรงๆว่าทายผิดไม่ใช่ทายประเมินผิด ทั้งที่นี่ข้อกฎหมายเนี่ยผมมองมันยังไงยังไงมันมีคำพิพากษาอยู่แล้วแต่ผมมองทางมิติทางรัฐศาสตร์นะเฮ้ยมันไม่มีเหตุผลอะไรอ่ะที่จะต้องมายุบแล้วมันได้อะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้คำตอบคือคุ้มค่าไม่ได้อะไร
นะ ซึ่งมันได้อะไรอ่ะ
ก็เลยไม่คิดว่าจะยุบ
แล้วผมก็มองดูแล้วก็ยังนึกว่าโอ้โหมันจะกระแตกประสานสั้นเซนเอาเข้าจริงๆแล้ว ก็ไม่เห็นมีใครที่จะ ไปช้อนซื้อเข้ามาได้นะเพราะฉะนั้นถ้ามองมิติทางรัฐศาสตร์แล้ว ผมยอมรับเลยว่าผมจึงบอกว่าเฮ้ยยังไงก็ไม่ยุบนะผมก็มองไปอย่างนั้นแต่วันนี้ ผมมองทั้งรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์เหมือนกันแต่ให้น้ำหนัก ไปทางนิติศาสตร์มากกว่าและรวมทั้งรัฐศาสตร์ผสม กลมกลืนกัน เพราะเวลาเราจะเอารัฐศาสตร์มันก็เอานิติศาสตร์มาผสมในการวินิจฉัยด้วย แล้วมันวินิจฉัยแล้วมันก็ดูแล้วมันดูมีพลังมีน้ำหนักนะครับคือเรื่องนี้ในชั้นที่ผมเป็นสว ตั้งแต่เขามีการเอาคำร้องเข้ามาโดยใครต่อใครเนี่ยสื่อเขาพูดกันไปแล้วแต่ไม่ได้มีการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการพัฒนาการเมือง ถกแถลงกันละเอียด ส่วนใหญ่เราไม่เห็นด้วย
ครับ
ว่าน้ำหนักเนี่ยมันเบาบางเกินไป
อาจารย์ก็ไม่ได้ลงชื่อ
แล้วผมก็ไม่ได้ลงชื่อคุณเสรีคุณคำนูนหลายคนอยู่ในนั้นนั่งถกแถลงกันบอกว่า มันดูไม่มีน้ำหนัก
ทั้งที่กรรมาธิการชุดนี้ที่ตัวจี๊ดทั้งนั้นนะ
ทั้งนั้นเลยนะฮะเราไม่ค่อยเห็นด้วยเราบอกลำพังคุณพิชิตคนเดียว ยังพอได้เว้ยเฮ้ย มันยังพอฟัดพอเหวี่ยง แต่คุณบวกเข้านายกเข้าไปเนี่ยเราบอกว่าไม่มีเหตุผลไม่มีน้ำหนักแล้วข้อที่เขียนมาเป็นการประเมินว่าไปพบคุณทักษิณเท่านั้นครั้งเท่านี้ครั้งแล้วมาตั้งคุณพิชิตเราถกกันมากว่ามันไม่น่าจะมีน้ำหนักอะไรนะ แล้วแต่เจตนาจริงๆเรารู้ว่า คุณพิชิตนั่นน่ะมันเป็นเพียงหางเครื่อง
อืม
แต่เขาเป้าเขาต้องการเนี่ย
นายก
ต้องการนายก
อืม
เผอิญบอลมันมาเข้าเท้าพอดี
สว
ลำพังคุณพิชิตเพียวๆเนี่ย
อยู่เฉยๆบอลมาเข้าเท้า
มันบอลมันเข้าเท้ามันเลยมีเรื่องแล้วพวกเราเองก็รู้ว่าเฮ้ยเกมอันนี้มันเป็นเกมทางการเมืองแล้วเราก็มองดูในข้อกฎหมายเนี่ยเราถกแถลงแล้ว ไม่มีน้ำหนักจึงไม่ลงชื่อกันหลายคนในกรรมาธิการพัฒนาการเมือง
อาจารย์ข้อกฎหมายอาจารย์มั่นใจว่าท่านนายกไม่รอดในขณะที่มันก็
ไม่ข้อกฎหมาย
ข้อกฎหมายมั่นใจว่าท่านนายกรอดขออภัยในขณะที่การเมืองรัฐศาสตร์มันก็ไม่มีสถานการณ์ที่จะมาเจือสมที่จะทำให้ข้อกฎหมายเนี้ยมันไปตอบสนองในทางการเมืองได้อาจารย์ไม่เห็นความเสี่ยงอะไรเกี่ยวกับตัวท่านนายกเศรษฐาเลยเหรอเรื่องผลงานเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตความขัดแย้งภายในพรรคร่วม
รอด
เดี๋ยวอดีตนายกทักษิณก็อาจจะกลับมามีบทบาทมากขึ้นปัจจัยเหล่านี้อาจารย์ไม่คิดว่ามีน้ำหนักในช่วงเวลานี้เลยฮะ
ก็ต้องมาดูซิว่าเอาคุณเศรษฐาไปแล้วจะเอาใครเข้ามา มันก็มีอย่างเดียวมันเรื่องอะไรจะให้คุณอนุทินเรื่องอะไรจะไปให้พลเอกประวิตรมันไม่มีเหตุผลถ้าเราเป็นพรรคแกนนำแล้วเรามีเสียงข้างมากเพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องเคลียร์คุณเศรษฐาออกไปตอนนี้
อาจารย์ตอนก้าวไกลอาจารย์ก็ใช้เหตุผลวิเคราะห์มาแล้วนะ
ก็แต่ไอ้ก้าวไกลเนี่ยเราพูดถึงอันนี้เป็นทางรัฐบาลแต่ก้าวไกลนะมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
นะมันคนละประเด็นกันนะฮะแต่ในเรื่องนี้บอกว่าเอาถ้าเคลียร์คุณเศรษฐาออกไป
ครับ
แล้วถามว่า พรรค
แล้วไงต่อ
แล้วยังไงต่อคุณจะได้ประโยชน์อะไรจึงไม่มีเหตุผลนั่นเรื่องที่หนึ่ง ในทางกฎหมายเนี่ยมันมาเจือสมแล้วในทางกฎหมายเนี่ยมีพลังน้ำหนักถ้าผมให้ทางรัฐศาสตร์กับนิติศาสตร์เนี่ยรัฐศาสตร์เนี่ยผมให้เพียง20แต่รัฐศาสตร์นิติศาสตร์เนี่ยผมให้ถึง80เลยที่จะทำให้คุณเศรษฐานั้นรอดนะฮะ
น้อยมาก